รถสามล้อกระบะไฟฟ้ารุ่นพิเศษก็เรียกรุ่น 4 กิโลวัตต์นะครับ เราเรียกว่า V-Sky นะครับตัวนี้ V-Sky นี่มีข้อแตกต่างยังไงกับรถธรรมดา เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ อันดับแรกเป็นกระจกมองข้างอันใหญ่นะครับสามารถปรับได้ 360 องศา เบาะที่นั่งยาวนะครับ และก็มีกระบะที่แยกออกมาต่างหากนะครับ ส่วนคอนโซลนี่ก็เป็นคอนโซลอย่างหนานะครับ แล้วก็เป็นดิจิทัลนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นหุ้มนะครับ ABS นะครับ หลังคาก็แข็งแรงนะครับ ดูได้ นะครับ ฟังเสียงก็รู้แล้วครับ อันนี้ก็เป็น ตัวยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า V-Sky ทำไมถึงเรียก V-Sky เดี๋ยวผมจะบอกให้ แต่ตัวนี้คือกระบะใหญ่นะครับกระบะจัมโบ้เมตร40กว้าง ยาว2เมตร20นะครับ เป็นไซส์2ตันนะครับตัวนี้ ว่าเป็นรุ่น V-Sky เพราะอย่างนี้ครับผม เพราะมันมีไฮดรอลิก2ตัว สามารถยกไฮดรอลิกได้นะครับ อย่างสูงอะฮะอย่างสูง นุ่มนวลนะครับ ได้สูงถึง2เมตรนะครับ นี่นะเขาเรียกว่า V-Sky นะครับ V-Sky นะครับ เห็นไหมฮะ เครื่องในของมัน อันนี้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แค่ 50 แอมป์เองนะครับ แค่ 50 แอมป์เอง ก็แรงเยอะขนาดนี้แล้วครับ วิ่งได้ประมาณ 40 กิโล นี่ก็เป็นโช้คตัวใหญ่นะครับ นี่ก็เป็น controller สีฟ้านะครับ แล้วก็มอเตอร์ PMSM นะครับ Synchronized System นะครับ เป็น DC มอเตอร์นะครับ ไม่ใช่ AC นะแต่นั่นจะปลอดภัยกว่า AC เพราะว่าแรงดันจะน้อยกว่านะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ จะเอาไป คอนเทนเนอร์ โหลดของจากคอนเทนเนอร์ก็ได้นะครับ หรือไปซ่อมไฟนะฮะ ซ่อมอะไรที่อยู่ที่สูงได้นะครับ หรือโหลดของจากที่สูงลงมาได้นะครับ
Yo, stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight.